ครับ สวัสดีครับ F F วรรธนัย ทิพย์ไพร่ครับ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อว่า F นะครับ วันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากนะครับ ที่ได้รับรางวัลนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ดีมาก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คณาจารย์เพื่อนๆ แล้วก็ทางสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ และทุกคนครับที่ให้การสนับสนุน F นะครับมาโดยตลอด ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับในชีวิตที่อยากแบ่งปันให้กับทุกคนครับสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ อยากฝากข้อคิดไว้ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้ และเป็นการเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ ในช่วงที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนจากเพื่อนและประสบการณ์ต่างๆที่เข้ามาครับ ขอให้ทุกคนกล้าคิดกล้าทำและกล้าลงมือทำนะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณนะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอย่างสูงครับสำหรับรางวัลอันทรงคุณค่านี้ และหวังว่าสักวันหนึ่งนะครับ น้องๆจะเป็นคนที่ได้รับโอกาสแบบนี้เช่นกันครับ ขอบพระคุณครับ